จากกรณีคุณกิฟต์เจ้าของเพจ Akindnessfamily และเพจ giftysmile ซึ่งคอยอัปเดตข้อมูลในเรื่องการรักษาและให้กำลังใจผู้ป่วยมะเร็งมาโดยตลอดนั้น ซึ่งตัวคุณกิฟต์เองก็เป็นผู้ป่วยมะเร็งเช่นเดียวกัน ล่าสุดคุณกิฟต์ได้โพสต์เล่าถึงอาการป่วยมะเร็งระยะสุดท้ายของเธอว่า ตอนนี้ตับหยุดการทำงานแล้ว โดยระบุว่า สวัสดีทุกคน วันนี้กิฟต์จะมาบอกข่าวดีค่ะเมื่อกี้นี้หมอได้โทรมาบอกอีก สาม วันกิฟจะไปอยู่ดาวใหม่อังคารแล้วนะคะ เพราะว่าตับหยุดการทำงานแล้ว และงานของกิฟก็แล้วแต่แฟนว่าจะจัดการอย่างไร แต่ในงานกิฟที่ทุกคนจะมาต้องแต่งตัวแบบสดใสสดชื่น แบบมีสีสันสุดๆนะคะ กิฟอยากให้ชีวิตทั้งหมดที่กิฟใช้มาเป็นประโยชน์กับทุกคน ไม่อยากให้ทุกคนเสียใจกับการที่กิฟจะไปอยู่ที่ดาวอีกดวง เพื่อไปเริ่มต้นใหม่กับหลายๆอย่างกิฟพร้อมกับการไปเริ่มต้นใหม่ที่ดาวอังคารดวงใหม่ดวงนี้ ในวันงานของกิฟอยากให้ทุกคนมีแต่ความสุขสดใส ชีวิตมันก็มีแค่นี้จริงๆค่ะ และกิฟก็ไม่มีห่วงอะไรแล้วค่ะ กิฟมีครอบครัวเพื่อนที่ดี ดูแลกิฟเป็นอย่างดี กิฟขอบคุณทุกคนจากใจจริงๆนะคะ ที่รักและคอยห่วงใยกิฟตลอดมา ยินดีกับกิฟด้วยนะคะ ที่กิฟได้ใช้ชีวิตที่มีอยู่อย่างมีความสุขทุกช่วงวินาทีที่อยู่บนโลกแห่งนี้และกิฟก็ได้ทำทุกอย่างอย่างดีที่สุด จนไม่เคยเสียใจเลยที่ต้องไปท่องเที่ยวบนดาวดวงต่อไป กิฟมีแต่ความยินดีและขอบคุณแม่ผู้ให้ชีวิตที่ดี สามีที่น่ารัก และลูกสาวแสนสวยเหมือนแม่ จริงไหมคะทุกคน กิฟสวยลูกเลยได้แม่มาเยอะ ต่อจากนี้ไปให้ทุกคนหมั่นทำความดี ดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีนะคะ เป็นห่วงค่ะ อย่าลืมมางานกิฟนะคะ และต้องมาแบบสวยๆหล่อๆกันทุกคนนะ ไม่ขาวดำนะคะ สีสันสดใสลายดอกสวยๆ กิฟชอบค่ะ กิฟชอบความสุขสนุกสนานและสดใสเหมือนตัวกิฟนี่แหละค่ะ ลาก่อนนะคะ แล้วเราจะได้เจอกันที่ดาวอังคารค่ะ ขอบคุณและรักทุกคนจากใจปลอ Facebook นี้เบอร์โทรยังใช้เหมือนเดิมนะคะ แม่และน้องๆยังสืบทอดลงเรื่องราวของลูกสาว และความสุขของครอบครัวและขายของทำธุรกิจเหมือนเดิมค่ะ มีแรงสั่งให้เจ๊เหมียวพิมพ์ได้แค่นี้ค่ะ ขณะที่ชาวเน็ตได้เข้าไปให้กำลังใจคุณกิฟจำนวนมาก ขอให้คุณกิฟเดินทางปลอดภัย และขอบคุณที่ส่งต่อพลังบวกให้ทุกๆคนมาโดยตลอด ขอให้น้องกิฟเดินทางอย่างมีความสุขมากๆนะคะ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้เราได้เจอกัน น้องคือกำลังใจให้ทุกคนต่อสู้ได้ดีมากๆ น้องจะอยู่ในใจพี่เสมอ รักนะคะ กิฟจะอยู่ในความทรงจำของเพื่อน และขอให้มีความสุขกับดาวดวงใหม่ที่จะไปอยู่นะกอดด้วยความรักนะคะคุณกิฟต์ ไม่ว่าคุณกิฟต์จะอยู่ที่ไหน ดาวดวงนั้นต้องสดใสและสวยงามแน่นอน เป็นกำลังใจให้เสมอในทุกการเดินทางนะคะ
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store